สวัสดีครับพวกผมนิวจากรายการ iNewch นะครับวันนี้เดี๋ยวนิวมา test นิวมาทดสอบให้ดูนะครับว่าซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ไปใช้งานได้ดีขึ้นจริงหรือเปล่าเราอยู่กับ TP-Link Mercusys รุ่น MW300RE เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการขยายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สายให้ไปได้ไกลมากขึ้นให้มันแรงมากยิ่งขึ้นนะครับในกรณีที่เรามี router อยู่ชั้น 1 แล้วอยากจะใช้เล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ชั้น 2 ชั้น 3 ช่วยได้ครับและที่สำคัญคือรองรับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 300 เมกต่อนาที แก้ปัญหาด้วยเงินไม่ถึง 300 บาทเรามาดูในเรื่องของการดีไซน์กันครับซึ่งรุ่นนี้เองนะครับหลักๆแล้วเนี่ยขนาดมันจะอยู่ที่ประมาณ 1 ฝ่ามือแบบนี้แล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 104 กรัมนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับไม่ได้แข่งกันเล็กไม่ได้แข่งกันเบาแต่ว่าสิ่งสำคัญสำหรับรุ่นนี้เองเนี่ยนั่นก็คือ 3 เสาสัญญาณที่เขาให้มาสามารถจะปรับองศาได้สามารถจะบิดซ้ายขวาได้เล็กน้อยนะครับรวมถึงตรงกลางเนี่ยพับเก็บได้ด้วยนะเรื่องตรงนี้เองเนี่ยไม่ใช่ว่าทำออกมาเท่ๆแต่มันคือเทคโนโลยี MIMO นะครับหรือว่า Multiple Input and Multiple Output นะครับมีไว้เพื่อในการรวมสัญญาณทั้ง 3 เสาเนี่ยให้ใช้ในการช่วยส่งข้อมูลแล้วก็รับข้อมูลให้มันเร็วให้มันเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอันถัดมานั่นคือปลั๊กขาแบนที่เขาเลือกใช้นะครับมันรองรับเต้ารับในบ้านของเราเนี่ยได้ดีมากๆเราสามารถเสียบเข้าไปที่เต้ารับแล้วมันจะอยู่แน่นหนาแบบนั้นเลยครับไม่หลุดออกมาได้โดยง่ายอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายๆแบรนด์อาจจะไม่ได้ค่อยคิดถึงกันสักเท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะครับเมื่อเราเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีไฟสถานะเกิดขึ้นอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่ามันกลายเป็นสีเหลืองนั่นแปลว่าบริเวณที่เราติดตั้งตัวขยายสัญญาณนั้นไม่เหมาะสมกับการใช้งานเราจะต้องหาบริเวณที่มันใกล้ router มากกว่าเดิมนะครับเราอาจจะไปติดตรงใกล้ๆกับบันไดหรือว่าอยู่ตรงหัวโค้งหัวมุมอะไรก็ว่ากันไปถ้าเกิดว่าเป็นไฟสีเขียวเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าผมมีวิธีที่มันดีกว่านี้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องสุ่มไปเสียบปลั๊กเอาตามบริเวณต่างๆนะครับให้เราโหลดแอปพลิเคชันมานะครับชื่อว่า Wi-Fi Analyzer นะครับแอปนี้เนี่ยจะสามารถบอกความแรงของสัญญาณจาก router หลักของเราได้เมื่อไหร่ที่เราเดินไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้ความแรงมันใช้ได้นี่หว่าเราเสียบปลั๊กติดตั้งไปเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปในบริเวณที่เราชื่นชอบไว้ตั้งแต่แรกแล้วเราก็ดูความแรงของสัญญาณเฮ้ยตรงนี้มันทำไมมันสัญญาณอ่อนจังเลยแสดงว่าตรงนั้นไม่เหมาะสำหรับการใช้งานแล้วนะครับอันนี้เป็นวิธีลัดที่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของอัตราการกินไฟนะครับอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะใช้พลังงานเพียงแค่ 4.3 วัตต์เท่านั้นเองคล้ายๆกับเราเนี่ยติดตั้งเครื่องไล่ยุงหรือว่าเครื่องพ่นสเปรย์เสียบทิ้งไว้ไม่มีปัญหานะครับก็มองว่าหลักๆเราใช้ในการช่วยเพิ่มความแรงอินเทอร์เน็ตที่ชั้น2เนี่ยก็น่าจะคุ้มค่ากับการใช้ไฟไปนะครับแล้วก็เรื่องถัดมานะครับคือในเรื่องของข้อจำกัดการใช้งานกันบ้างดีกว่าคือรุ่นนี้เองเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อแล้วก็รองรับในการขยายสัญญาณเนี่ยผ่านคลื่นความถี่ 2.4 GHz เท่านั้น รองรับกับอุปกรณ์ IoT เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ประตูหน้าต่างใช้งานได้หมดเลย หลายๆคนคงอยากจะได้เครื่องขยายสัญญาณที่เป็น 5 GHz รุ่นนี้ไม่รองรับเลยนะครับ อาจจะต้องไปดูรุ่นที่แพงกว่านี้ ถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์เหล่านั้น เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังกันอีกทีละกันนะครับ หากว่าเราจะตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่มีแอปเป็นของตัวเองนะครับ เราจะต้องเข้าไปตั้งค่าผ่านเว็บไซต์ mwlogin.net เท่านั้น ซึ่งหน้าตา UI หน้าตา interface ของเขาเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากๆ คือมันจะแบ่งเป็น 2 โหมดนะครับ โหมดแรกเนี่ยจะคอยบอกสถานะอย่างเดียว ก็คือมีการบอกว่าความแรงเป็นยังไง มีการใช้งานผ่านกี่เครื่องกี่อุปกรณ์แค่นี้พอแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะตั้งค่าไปลึกๆมากกว่านั้น เราจะต้องกดปุ่มคำสั่ง Advanced พอเข้าไปในหน้านี้ปุ๊บเนี่ย เราสามารถตั้งค่า IP ได้ เราสามารถบล็อกคนที่ไม่อยากให้ใช้งานได้ด้วยนะครับ รวมถึงการตั้งค่าอีกเยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดว่าเราจะเล่าให้จบในคลิปนี้คงจะเสียเวลามากๆนะครับ เอาเป็นว่าเขาจะมีการเขียนอธิบายไว้ในหน้า interface อยู่แล้วนะครับ ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยสำหรับในขั้นตอนของการติดตั้งนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่ามีให้เลือกอยู่ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือแบบปกติทั่วๆไปนะครับ คือเราจะต้องเอาอุปกรณ์ไปเสียบปลั๊กปึ้ง แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีชื่อ Wi-Fi เนี่ยเด้งขึ้นมาให้เราสามารถกดเชื่อมต่อได้ ซึ่งชื่อ router เนี่ยมันก็จะขึ้นด้วย MW แล้วก็ตามด้วยรหัสตุ๊ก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 ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน พอเรากดเชื่อมต่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งให้เราสามารถตั้งค่ารหัสผ่านเริ่มต้นได้นะครับ ซึ่งรหัสผ่านตรงนี้เนี่ยตั้งค่าเพื่อให้เราสามารถเข้าสู่หน้าการจัดการได้นะครับ เมื่อเราตั้งค่ารหัสผ่านเสร็จปุ๊บให้เราเลือก router หลักนะครับว่า router หลักของเราเนี่ยใช้เป็นชื่ออะไรอาจจะเป็นของ T-Broadband อาจจะเป็นของ True อาจจะเป็นของ TP-Link อะไรก็ตั้งค่าได้หมดเลยนะครับเมื่อเราเลือก router เสร็จแล้วให้เราใส่รหัสผ่านสำหรับ router นั้นๆนะครับที่เราใช้ล็อกอิน Wi-Fi นั่นแหละคราวนี้พอเราใส่รหัสผ่านปุ๊บจะเข้าสู่การตั้งชื่อตัวกระจายสัญญาณนะครับตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็น TP-Link อาจจะเป็นชื่อช่อง iNewch อะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการนะครับเมื่อเราตั้งชื่อเสร็จเรากดโอเคปุ๊บใช้งานได้เลยทันทีสำหรับวิธีการตั้งค่าเริ่มต้นอีกหนึ่งรูปแบบที่ง่ายกว่านั้นนะครับเป็นวิธีที่ผมอยากจะแนะนำเพราะว่ามันเพียงแค่กดปุ่มแค่นี้เองนะครับก็คือการที่เราเนี่ยไปที่ router หลักของเรากดปุ่มด้านหลังที่เขียนว่า WPS 1 ครั้ง แล้วก็กดปุ่มที่ตัวขยายสัญญาณที่ชื่อว่า WPS เนี่ยอีก 1 ครั้ง รอแป๊บเดียวครับไม่เกิน 1 นาที หลังจากนั้นเนี่ย2ตัวที่เป็น router กับตัวขยายสัญญาณเขาจะเชื่อมข้อมูลกันโดยอัตโนมัติ หลังจากนี้ให้เราทำการล็อกอินได้เลยนะครับซึ่งวิธีการตรงนี้เองง่ายกว่าแบบแรกตั้งเยอะ แต่ว่าหลายๆ คนคงจะไม่ค่อยคุ้นชินกัน เพราะฉะนั้นลองเลือกวิธีการเริ่มต้นด้วยตัวเองนะครับว่าแบบไหนเหมาะกับเรามากกว่า มาถึงขั้นตอนการทดสอบการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับว่าก่อนที่เราจะติดตั้งตัวขยายสัญญาณเนี่ยแล้วหากว่าเราอยู่ในชั้น 2 เหมือนกับตอนที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ เราจะได้ความเร็วอินเทอร์เน็ตในฝั่งของดาวน์โหลดและอัปโหลดอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งจากการทดสอบแล้วเนี่ยผมเห็นว่าตัวเลขก่อนที่จะติดตั้งตัวขยายสัญญาณนะครับในฝั่งของดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10 นิดๆเมกเท่านั้นเองนะครับในฝั่งของอัปโหลดเนี่ยก็อยู่เพียงแค่หลักหน่วย ซึ่งนับได้ว่าน้อยมากๆเลย สัญญาณที่มันส่งมาที่ชั้น2เนี่ยถือว่าไม่เสถียรแล้วก็ใช้งานได้ไม่ค่อยจริงสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูในฝั่งของหลังจากการติดตั้งตัวขยายสัญญาณไปแล้วเนี่ยในฝั่งของดาวน์โหลด ตัวเลขที่ได้อยู่ที่ 20 เมกต้นๆเลยนะครับในฝั่งของอัปโหลดก็เช่นเดียวกันนะครับอยู่ประมาณสัก 18-20 เมกซึ่งนั่นเท่ากับว่าหลังจากเราติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ไปใช้งานได้ดีมากกว่าเดิม จากการทดสอบเบื้องต้นอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบในการเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะครับกับเกม ROV เนี่ยมันจะมีเมนูหนึ่งให้เราสามารถวัดค่าอินเทอร์เน็ตได้นะครับก่อนที่เราจะติดตั้งตัวขยายสัญญาณเนี่ยตัวเลขที่ได้เนี่ยโอ้โหหลาย ๆ ส่วนมีปัญหามากๆเลยนะครับในเรื่องของ latency ในเรื่องของการ ping millisec ต่างๆเนี่ยมันสูงมากๆ แต่หลังจากที่เราได้ติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ย millisec แล้วก็ latency หลาย ๆ ส่วนตรงนั้นมันลดลง มันตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับนั่นส่งผลทำให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันไม่เกิดอาการ delay จากความเป็นจริง หลาย ๆ ครั้งที่เราเล่นเกมแล้วเราอาจจะเดินอยู่นะครับมันอาจจะเกิดภาพค้างตัวละครมันอาจจะเดินไม่ไปหรือว่ามันอาจจะเดินต่อโดยที่เราไม่ได้เป็นคนกดมันอะซึ่งไอ้ปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากการที่อินเทอร์เน็ตในบ้านเราเนี่ยมันอาจจะไกลจากตัวส่งสัญญาณมากเกินไป เมื่อเราติดตั้งตัวขยายสัญญาณไปปุ๊บเนี่ยเกมที่เราเล่นอยู่มันก็จะตอบสนองติดนิ้วได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับและในเรื่องของราคาการจัดจำหน่ายนะครับ1ชุดเนี่ยราคา 239 บาทเท่านั้นเองนะครับและเราสามารถมั่นใจอุปกรณ์ตัวนี้ได้มากกว่าเดิม เพราะว่าเขาอยู่ในเครือของ TP-Link นะครับหลายๆคนอาจจะเคยรู้จัก TP-Link มาอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเขาทำ router เขาทำอุปกรณ์เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตมาตั้งมากมายแล้วนะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ของเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ควบคู่กับ router TP-Link ก็ได้ แต่จะมีก็ดีใช่ไหมครับเพราะว่า router TP-Link เนี่ยมีฟังก์ชันอยู่เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีอะไรให้เราสามารถปรับตั้งค่าได้มากกว่ายี่ห้ออื่นๆในราคาใกล้กันใช่ไหมครับหากว่าใครอยากดูรีวิว router TP-Link ที่มีอยู่ตั้งเยอะแยะมากมายหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมเขารับประกัน 1 ปีเต็มๆเลย สามารถส่งเคลมได้ที่ศูนย์ของ TP-Link เดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับใครมีความเห็นเป็นอย่างไรบอกผมได้ และมาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีการส่ง Wi-Fi ที่ดีมากแบบนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ